นี้ผมอยู่ในรถเบนซ์นะครับ CLS กับระบบ interface Android นะครับ พร้อมแผ่น touch screen ถือว่ามาแรงมากๆนะครับ กับระบบ Android ในรถเบนซ์นะครับ ไปดูหน้าตากันนะครับ ตอนนี้เป็นจอนะครับ Benz CLS นะครับ 250 ตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับในส่วนของระบบ interface และก็ Tuner Digital TV นะครับ หลังจากติดตั้งลงไปแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปใช้งานในส่วนของ ระบบ Android ได้เลยนะครับ ก็สามารถ touch screen นะครับเพราะเราติดตั้งแผ่น touch screen เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ touch screen นะครับใช้งานระบบ Android ต่างๆนะครับ รวมถึงการเล่น YouTube แอปพลิเคชันนะฮะรวมถึงใช้งานแผนที่นำทาง Google Map นะครับ แล้วก็JOOX ฟังเพลงออนไลน์ต่างๆนะครับ ถือว่า work เลยนะครับ มาครบหมดเลยนะครับตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Digital TV นะครับ ก็กดสับเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Tuner TV ก็สามารถขับรถแล้วก็รับชม Tuner TV นะครับ ก็จะมีรีโมท ใช้งานนะครับในการปรับเปลี่ยนตัว Digital TV ให้นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ นะครับเปลี่ยนช่องได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้ช่องอยู่แล้วก็เปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับ ความคมชัดสูงมากๆ ตัวนี้ใช้ Tuner TV เป็นของ Asuka นะครับ work เลยนะฮะแล้วก็มีกล้องบันทึกนะครับตัว Thinkware นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในการติดตั้งลงในรถเบนซ์แล้วก็ BM นะฮะบันทึกหน้าหลังแล้วก็มีระบบบันทึกขณะจอดนะครับ ก็ถือว่าครบสมบูรณ์นะครับ สามารถกลับไปใช้งานในระบบเดิมของตัวเบนซ์ CLS คันนี้ได้นะครับ สำหรับลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับสำหรับระบบ interface แบบนี้ แล้วก็แผ่น touch screen และงานติดตั้งดีๆมาตรฐานเนี่ยต้องที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมลาพี่ๆแฟนเพจไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ